ເນາະ ກໍບໍ່ເຄັມ ໃສ່ແຫ້ງບໍ່ໃສ່ມັນ
ลงไป ลงไป
เด้ รสพะโล้นะก็
ซองต้มพะโล้ ใส่ผงพะโล้ลงไปนำ ใส่ซอง ว้าว หอม หอมอันใบชี
ຫອມບໍ່ ຫອມບໍ່?
ไข่ลงแล้วก็กึดไว้เนาะ ไปเอาให้แม่ป็อกดู แม่เอาเปลือกออกไปเบิดตัวนั้น
ใหญ่
อันเด้ ตัวน้อยนั่นน่ะ เปลือกยังติดอยู่ในนั้น เออ นี่ โอ้ เนี่ยพี่น้อง โพดปูบัวนะ หอมหอม ไข่พะโล้ ไข่พะโล้
สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงเด้อ ตกค่ำแลงมาแล้วก็พาเข้าครัวนำแม่ใหญ่ป็อกนำ มื้อนี้คืออยาก ส่วนหลายคืออยากไข่พะโล้แล้วก็หุงข้าวเนาะ ก็เลยไปซื้อหมูมาให้ใหญ่ป็อกเฮ็ดให้กินก่อนเนาะ แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นสิคั่วน้ำตาลก่อน ไข่พะโล้สูตรแม่ใหญ่ป็อก เฮาบ่ได้มีอันผงอันพะโล้เนาะ
นี่
ผงพะโล้ที่ว่ามันเป็นซองได้ไหม จะมีบ่
ใส่หวยเบิดมัน
ที่ว่าบ่มี แต่กี้นะบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง ผง มีแต่คั่วพวกน้ำตาล ไม่ใส่เครื่องอบอันนั้นแหละ
อ้าว ตอนนี้ไฟแฮง
หม้อ คนเลมันไปเลย
ให้มันละลาย
ให้มันละลาย ไข่พะโล้สูตรแม่ใหญ่ป็อก สูตรก็แบบจำบ่ได้ กะเอา <laughs> สูตรมั่วซั่ว สูตรกะเอาเอง ฮ้อนฮ้อน เมื่อคืนนี้ว่าฝนสิตกพี่น้อง ฮ้อนบ่ตกจ้ะ ลมมาอูอูอู ว่าสิได้ไปเยื้องอึ่ง คืออยากปิ้งอึ่งอีก
เยื้องแม่คนสมที่น้ำขาว
มื้อแลงก่อน
บ่ได้เบิ่งตำราเบิ่งสูตรเด้อ เฮ็ดไปมั่ว
เด้ ละลาย เริ่มละลาย แล้วก็คั่วน้ำตาลก่อน
ใส่น้ำมันก่อน
ใส่น้ำมันเด้อบัด
น้อย
น้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่งพอดีเบิดขวดเลย ขวดน้อยๆ นี่ นี่มันได้เลย
สอง มันสิบ่ติดบ่แม่ บัดเฮา
ไฟแฮงโพดบ่จัก
ย้ายหม้ออีกละ
ไฟแฮง
ย้านไหม้น้ำตาล
ผักเทียมก็ตอนนี้ยังมีแล้วผักเทียม
ใส่ลงไป
ผักเทียมอันนั้นนะ ไฟแฮงบ่ ไฟแฮง ไฟแฮง
ไฟแฮงบ่ได้เนาะ ไฟมันไหม้น้ำตาลสิขม ไฟบ่จัก หอม
หอมอยู่บ่ ผู้ดังที่บ่ได้กิน ผู้ดังคนแก่ แต่ละซอยหมู ไปซอยหมูก่อน ปรุงไว้
ปรุงไว้ก่อนเลย เคี่ยวน้ำตาลไว้ ซอยหมูขั้นต่อไป สะแหล่เลือกแบบซี้นหลายเนาะ สะแหล่บ่ได้เอาตัวสามชั้นหลายซ้ำ
ต้องบ่เอากะสามชั้น
มันหลายเฮาก็บ่ค่อย
บนหูมันน่ะ กินมาหูอยู่นะ
แบ่งเฮ็ด เอาซี้นไว้เฮ็ดนำมื้อหน้าเนาะ ส่วนซี้นใส่นำจักหน่อย เอาซี้นก็หลาย
มันเป็นตอนนี่แหละ มีดเพียงมาขาวแหละ
เปลี่ยนมีดนะ
ตัดต่อ สับ น้อยโพดบ่
บ่ ตอนนั้นใหญ่หลาย เข้าอยู่บ่มีด ฮะ
เอาส่ำนี้แหละ มีด
หนังมันหยาบ
ได้ไหม
70
70
เอาไปโล
โลละนะ
100,000
หมูก็โลละแสนแล้วพี่น้องเอ้ย สิส่ำเนื้อแหละ ຄືຕອນໃຫຍ່ ພໍສ່ຳນີ້.
ນີ້ເຮັດກິນເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ອັນນັ້ນໄວ້ເຮັດກິນມື້ອື່ນເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ໄວ້ປີ້ງໄວ້ຂົ້ວເນາະ. ແມ່ປອກເອົາໝໍ້ລົງຕໍ່. ຄືເປັນແບບຄຶ້ມໆນີ້ນະ ເບິ່ງໜຶ່ງຄືຝົນຊິຕົກ.
ບໍ່ຕົກ
ຕົກແຮງໆດີກວ່າ ຢາກກິນປີ້ງອຶ່ງ <laughs> ຢາກໄປເຍືອງອຶ່ງອີກພີ່ນ້ອງ ມັນມ່ວນ.
ພັນຂ່າບໍ່?
ແມ່ປອກເພິ່ນພັນຂ່າ ອັນນີ້ແມ່ປອກເພິ່ນຢອດນ້ຳໃສ່ນຳເນາະ ນັ້ນນະ. ເອົາມາໃສ່ ໃສ່ຂ່າ ນັ້ນເດ້ ໃບຂີ້ຫູດ ໄຂ່ກໍຕົ້ມໄວ້ແລ້ວເນາະ ຊຸມສະແຫຼຕົ້ມໄວ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຊິມາປອກບັດຂ້ຽວໝູເປື່ອຍແລ້ວກໍເອົາລົງ ຕົ້ມໝູເປື່ອຍ ລົງໄປ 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 ນີ້ ນີ້ ພະໂລ້ ເຮັດກິນຄາບໜຶ່ງເນາະ ຈົ່ງໄວ້ເຮັດກິນອີກມື້ອື່ນຄາບໜຶ່ງ <laughs> ໄວ້ຂົ້ວ. ສະແຫຼຊື້ 70 ພັນເນາະ ສະແຫຼໄປຊື້ ຊື້ໄປຮອດໂລເນາະ ປະມານ 6 ຂີດ 7 ຂີດ 120 ບາດ ສະແຫຼຊື້ມາ ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ແບ່ງໄວ້ເຮັດກິນອີກ.
ມາແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ແອດດີມາ ໃສ່ນ້ຳມັນຫອຍລົງໄປເນາະ.
ມາແຄມທາງເລີຍ ຂົນສົ່ງຊື້ຄັນ
ເຮັດ ເວົ້າດັງແທ້ເດນີ້ນະ ເຮີ ໝອນນີ້
ມາເດີພີ່ນ້ອງ
ມາເດີພຽງ ມາເດີພຽງ.
ມາແຕ່ເຮັດງານ
ມາເຮັດງານ ເປັນລູກຈ້າງ
ເປັນລູກຈ້າງ ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ແປ້ງນົວ ສະຫຼາຍນົວຫຼາຍ ສະໜ້ອຍນົວໜ້ອຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນົວບໍ່ແຊບເດ້ ຕົວນີ້ລົງເສີ
ຢ່າເຮັດຕາມສູດຊຸມສະແຫຼເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຢ້ານຜົມຫຼົ່ນ ແຕ່ວ່າຊຸມສະແຫຼເຄີຍກິນແລ້ວ ແບບນີ້.
ເບິ່ງ ເອົາທານໃສ່ອີກ
ກິນນົວເດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເດ້ ໂລດພະໂລ້ນະ
ຊອງຕົ້ມພະໂລ້ ໄຂ່ພະໂລ້ ບ້ານສະແຫຼເອີ້ນໄຂ່ເຄັມ ໄຂ່ເຄັມນັ້ນໄດ້ ມັນຄືຫວານເນາະ ເຮົາຕົ້ມ ເປັນໄຂ່ເຄັມຫັ້ນນະ. ໃສ່ໄຂ່ພະໂລ້ລົງໄປນຳ.
เออ ก็หอม
หอมแบบอบ บ่ต้องใส่เครื่องอบ
นี่ บ่ต้องใส่เครื่องอบพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีผงพะโล้ก็เอาเครื่องอบมาใส่เนาะ ใช่ไหมเนี่ย คนจะแน่นโพดบัว จอง ว้าว หอม หอมอันใบชี
หอมบ่ หอมบ่ หอมอยู่บ่ ผู้ใดบ่เป็นก็ขั่วแต่หมู เอาอันนั้นกระเทียมใส่แล้วก็อันนั้น ซองพะโล้ลงใส่ลง
เออ เนี่ยป๊อกดู กินเบียร์น่ะ กินเบียร์ เอิ้นโปะเด้อ เอิ้นปีโป้ ปีโป้ก่อน เอิ้นปีโป้ก่อน โอ้ย แอดดิ อีกคิว เอิ้นปีโป้ก่อน ไผเอาให้นะ
ปีโป้
ไผเอาให้บักหลานะ
ไผปีโป้ให้นั่น ไผปีโป้ให้นั่น
ไผปีโป้ให้บักหลานะ
มาอย่าป๊อกตัดให้นี่มา
ให้ยายป๊อกแกะให้วะ
เฮ้ย
ให้ยายป๊อกแกะให้ดอก ยังจะให้แม่ แกะเอานะ ให้ยายป๊อกแกะให้ เออ ยายป๊อกดู
แกะทางใด ตัดทางนี้แล้วกัน
เออ ยายป๊อกดู เออ ยายป๊อกแกะให้แล้ว
นี่ นี่ดูทางนี้
เย่เย่ เย่เย่
ตบมือ ตบมือก่อน ตบมือก่อน ตบมือก่อน
ทุญ่า
ทุญ่า ทุญ่า เออ
มาเลย
กินบัดนี้นะ
เออ
แซ่บบ่เลย
เฮ็ดได้แซ่บอะ เฮ็ดได้แซ่บ
เฮ็ดได้แซ่บนะ เอา เว้าให้แม่ย่าฟังดู เฮ็ดได้แซ่บนะ
แซ่บๆ เฮ็ดได้แซ่บๆ นะ
แซ่บๆ
อย่า มันสิเหี่ย มันสิเหี่ย โอ้ย
เอาขึ้นทางนี้ มันสิเหี่ย เห็นบ่ มันเหี่ยแล้วนะ เห็นบ่ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บ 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 แซ่บ
พูด
อันนี้แม่แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บๆ นะกลัว สวัสดี FC ดู สวัสดี FC เฮ็ดเด้อ ทุญ่า เฮ็ดได้โลด ทุญ่า ซึ่งให้พี่น้องได้กินขนม ท้าวอีคิว ท้าวแอดดี้ ลูกท้าวบ๊อบบี้ เติมน้ำใส่
แล้วนี่น้ำมันก็บ่นัว บ่แซ่บได้ใส่ แล้วลืมหุงข้าว
เออ หุงจะหน่อยจะหุงก็ได้ ถ้าเธอกินได้ ถ้าอัดไว้ได้ไหม อัดไว้ บ่ได้จะเอาไข่ลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปอกไข่ ต่อมา
อันนี้คือไข่
ไข่ต้ม
ต้องเอาไข่ลง ต้มแล้ว
ต้ม ต้มแล้วก็แกะ ต้มไว้แล้วเนาะพี่น้อง
สุกอยู่บ่
สุก
ງາມໆ ໄປຢູ່.
ຖ້າລະຫຸງເຂົ້າແລ້ວຈັ່ງຫຸງກໍໄດ້ ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ມາຈັ່ງຫຸງ. ຄ່ຳໆມືດໆຈັກໜ້ອຍລະພີ່ນ້ອງ ເຮັດໄວ້ ຈຳໂບ້ກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາເນາະ. ມັນ
ລົງແຊ່ນີ້ເນາະກ່ອນເນາະ.
ເອົາໃສ່ ຈຳການເພິ່ນ.
ໄຂ່ຕີໄຂ່ ໂຕໃດຊິແຕກ ບໍ່ແພ້ໂຕນີ້.
ມັນມີເປືອກໜາເປືອກບາງ. ຕິດໄປຈັ່ງແມ່ ຄືຊິຕິດແທ້.
ຕິດກໍຄ່ອຍແກະເລີຍ.
ເຮົາຕ້ອງເອົາລົງຕອນມັນໂພດບົວໆ ແລ້ວກໍເອົາລົງແລ້ວມັນຈັ່ງບໍ່ຕິດ.
ມັນແຕກ.
ເຮົາເອົາລົງແບບນັ້ນແລ້ວມັນຈັ່ງແກະສະບາຍ. ແຕກ
ແກະ ອັນເດ ມັນກໍນີ້ເດ ເຮົາມາແຊ່ນ້ຳໄວ້ ໄຂ່ງາມມັນກໍຕິດ ບໍ່ຕິດ. ໄຂ່ຂີ້ກະຍັງມັນໄຂ່ເກົ່າມັນກໍນີ້.
ໃຫ້ແມ່ປັອກເຮັດ ເຊຟປັອກຄືເກົ່າ <laughs> ສູດຈຳບໍ່ໄດ້ <laughs> ກະເອົາມົ້ວຊັ້ວ <laughs> ໃສ່ ສູດແຕ່ວ່າໃສ່ຜົງນົວຫຼາຍໆ.
ມັນແຊບນະ ເຄື່ອງປຸງມັນພຸ້ນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແປ້ງນົວໃສ່ ເກືອໃສ່ ລົດດີໃສ່ ແຊບ.
ຢູ່ໄທເຂົາເຈົ້າກິນບໍ່ໄດ້ໃສ່ອັນແປ້ງນົວຫຼາຍຄືເຮົາເດ້ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ບ່ວງນ້ອຍໆ <laughs> ເຮົາໃສ່ເປັນຈອງ <laughs> ມັກນົວອີ່ຫຼີຫະ.
ເຮົາກໍຫົວອັນໃບຂີ້ຫູດ ຫົວສິງໄຄ.
ແອດດີ້ເພິ່ນຫຼິ້ນທາງໜ້າແລ້ວ ເພິ່ນພໍ້ໝູ່ແລ້ວ ແຕ່ແອດດີ້.
ເບິ່ງແມ່ລູກເປັດນ້ອຍນັ້ນນະ.
ເອົາໄຂ່ກ່ອນ ມາເພີ່ມອີກບໍ່ແມ່ ເປັດນະ? ສະໜາງມາໃຫ້ອີກຈັກໂຕ?
ສາມ.
ສາມໂຕ ຕາຍສາມເນາະ. ໄຂ່ເຈັດໜ່ວຍ FC ວ່າພໍກິນບໍ່? ເຫຼືອພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບາງເທື່ອກະ
ຜູ້ລະໜ່ວຍ ຜູ້ລະສອງໜ່ວຍ
ຄົນສີ່ ໄຂ່ເຈັດໜ່ວຍ. ມີໝູນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເໝືອດກັນຫຼາຍແນວເນາະ.
ໂຕນີ້ບໍ່ງາມ
ມັນຕິດ. ແລ້ວຊິພາມາເບິ່ງເປັດກ່ອນ ແອດດີ້ຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນກັບແມ່. <laughs> ສະໜາງມາໃຫ້ ມາຕື່ມໃຫ້ອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນເອົາລົງມາໃຫ້ຫົກໂຕ ຕອນນັ້ນມັນຕາຍເນາະ ມັນຕາຍສາມ ມັນກໍລົງມາຕື່ມໃຫ້ອີກສາມ. ມີເປັດອັນນີ້ບໍ ເປັດສີເຫຼືອງພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ມາຈັກວ່າຊິເປັນເປັດອັນໂຕຂາວໆນະຈ້ະ. ສະແຫຼະວ່າເປັດກາບ ບໍ່ແມ່ນດອກ <laughs> ແມ່ ບໍ່ແມ່ນເປັດກາບບໍ່ອັນນີ້ນະ? ເປັດເກືອກ ກະເປັດກາບ ບໍ່ແມ່ນດອກ ເປັດເກືອກ. ໄກ່ກໍພໍໄກ່ແລ້ວເນາະ.
ໄຂ່ລົງນະ ປ້ານະ ໄຂ່ລົງແລ້ວກໍກຶດໄວ້ເນາະ ໄປຫາຫຸງໃຫ້ແມ່ປອກ ແມ່ເອົາເປືອກອອກໄປເບິດຕົວນັ້ນ.
ໃຫຍ່
ອັນເດ້ ຕົວນ້ອຍນັ້ນນະ ເປືອກຍັງຕິດຢູ່ໃນນັ້ນ. ເອີ ວ້າວ ມັນນະ ຄ່ອຍຄົນນຳແມ່ປອກ ຢ້ານໄຂ່ມັນເນາະ. ເອີ ແມ່ປອກວ່າຄ່ອຍເຂົ້າກໍຄ່ອຍຄົນ ຢ້ານໄຂ່ມັນເລະ ມັນໝຸ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຈ້າ ເອົາໝູຖົມ ວ້າວ ກຶດໄວ້ກ່ອນເນາະ. ນີ້ ຄ້າງໝໍ້ໄວ້ແລ້ວ ແມ່ປອກເພິ່ນກໍມາລ້າງເຂົ້າເນາະ ໄວ້ຫຸງ
ຫຸງເຂົ້າກ່ອນນະ.
ລ້າງກ່ອນເດີ ລ້າງຫຼາຍໆນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຫຸງ. ມີແຕ່ແມ່ໃຫຍ່ປອກເຮັດງານເຂົ້າຄົວ. ພີ່ນ້ອງ ໝາກໝີ່ ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນປິດລົງມາໄວ້ໂບມເນາະ. ເອີ ຄືສີມົວໆ ພໍ່ ບໍ່ແມ່ນມັນສຸກແລ້ວບໍ່ ພໍ່ ໝາກໝີ່ນະ? ກົກໃນໜ້າບ້ານນີ້ເນາະ ຫອມໆ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂພດປູບົວນະ ຫອມໆ ຫອມໆ. ຖ້າເຂົ້າເຮົາສຸກຈັ່ງກິນເນາະ ຄ່ຳໆກ່ອນ. ສະແຫຼມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຊື່ໆເນາະ ຕອນເຮັດ ຕອນກິນນະຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຫອມໆນະພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ພະໂລ້ ໄຂ່ພະໂລ້ ບາງຄົນກໍເອີ້ນໄຂ່ເຄັມ. ພີ່ນ້ອງ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກມື້ແລງຊິໄປຫາເຍືອງແມງກົ້ນສົ້ມເນາະ ຄັນຝົນຕົກກໍຊິໄປຫາເຍືອງອຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຢາກປີ້ງອຶ່ງເດີລະ ກິນຫວ່າງໜຶ່ງນະກິນຊົ່ວແລ້ວ ແຕ່ວ່າຕອນເຮັດສະແຫຼບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າມັນຜິດກົດເນາະ ມັນເຮັດບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເບິ່ງເນາະ ຕອນເຮົາເຮັດກິນເນາະ. ເມນູພຽງໃດກໍມີຕົ້ມຊົ່ວເນາະ ຊຶ່ງສະແຫຼກິນ ຍັງປີ້ງພີ່ນ້ອງ <laughs> ຢາກກິນປີ້ງອຶ່ງໄຂ່ ອຶ່ງເຜົາເນາະ. ຄັນຝົນບໍ່ຕົກກໍຊິໄປເຍືອງແມງກົ້ນສົ້ມມື້ແລງພີ່ນ້ອງ ຄັນຝົນຕົກກໍໄປເຍືອງອຶ່ງເນາະ. ແຕ່ວ່າສຳລັບຄລິບນີ້ສະແຫຼຊິຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ແລ້ວ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ບາຍບາຍ ສະຫວັດດີ.